สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ มีรถมือ 2 นะครับ ทุกรุ่นรวมกันอ่ะประมาณ 400 เลยนะครับยิ่งช่วงนี้นะอัลติสเข้ามาเยอะมาก ใครกำลังอยากได้อัลติสนะครับไม่ว่าจะเป็นโฉม minor change นะโฉมก่อนปัจจุบันนะครับปีประมาณ 19นะครับ19 ต้นปีกลางปีนะครับแล้วก็ โฉม new นะครับปี 19 ปลายปีจนถึง 21 นะ ตอนนี้นะครับมีประมาณสักเกือบ 50 คันนะสำหรับ Altis นะครับ ใครสนใจ Altis นะครับหรือจะเป็น Camry แบบนี้เพชรยนต์นะครับคัดรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ให้พี่ๆแล้วนะครับรับประกันเลยนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์ก็ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A ให้พี่ๆแล้วนะครับมาดูที่เดียวครบจบครับไว้วางใจได้สบายใจได้นะครับมีบริการตรวจรถให้นะ 274 จุด โดย Apple Auction นะครับหรือว่าชิคนะบริษัทใดบริษัทหนึ่ง มาตรฐานญี่ปุ่น มาตรฐานเยอรมันนะครับ ตรวจรถให้ออกเป็นใบ cer ให้นะว่าคันเนี้ยนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไมล์แท้ 100%นะใครอยากได้รถมือ 2 สักคันนะครับ ทักมานะครับ 0659513374 ไลน์ครับ ID @PEK152 นะครับ โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซน Camry เนาะเราก็จะมีพวก Altis ด้วยนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาดู Camry สัก 3-4 คันตรงเนี้ยนะครับ มีทั้งไฮบริดนะมีทั้ง 2.0 รุ่น G นะครับ ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ มาขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้ครับ 8704 ราคาดีนะ 699,000 ปี 19 ไมล์แค่130,000นะเลขไมล์แค่ 139,000 ครับ แต่คุณได้ New Camry ปี 19 เลยนะครับไมล์ก็กำลังดีนะครับ เหมือนกับการใช้งานปกติเนาะปีละสักประมาณสัก 20,000 โลรถมาประมาณ 5 ปี คันนี้ได้ 2.0 รุ่น G ครับ 699,000 ฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์เลยคุณไม่ต้องดาวน์จัดเต็มราคารถ 699 เนี่ย ผ่อนอยู่ประมาณ 11,700 นะครับ ผ่อน 11,700 ดอกเบี้ยก็ดีนะ ช่วงนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ครับ 4 ปี ถ้า 5 ปี 2.59 6 ปี 3.59 ครับ 7 ปี 4.49 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7 ปีครับ ผ่อน 11,000 กว่าๆนะครับผ่อน 11,000 กว่าๆใครสนใจ Camry ไว้ใช้งานต่อนะ คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับป้ายแดงออกมา1.4 ล้าน 1.4 ล้านกว่าๆตอนนี้ 699 ลงมาเกิน 50%แล้วนะครับสนใจ Camry ทักมาได้เลย ฟังก์ชันครบๆขับหรูๆแบบนี้ หรือจะเป็นไฮบริดนะครับไฮบริดตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีอยู่ 3 คันนะ มีสีดำ2คันครับ ปี 20 1 คัน ปี 19 1 คัน เป็นไฮบริดพรีเมียม 1 คัน และเป็นไฮบริดปกตินะครับ คือคันเนี้ย1คัน ปี 20 นะ คันนี้ไมล์140,000ครับ ราคา 879,000 879 ก็ผ่อนประมาณ 15,000นะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 15,000แล้วอีกคันนะครับจะ 899 นะครับ เป็นปี 19 ไมล์พอกันเลยอะประมาณ130,000 140,000เนี่ยแหละนะครับ แต่เป็นตัวพรีเมียมนะ ตัวท็อปสุดนะครับ มีฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาเล็กๆ น้อยๆนะครับ ฐานบัญชาการทางด้านหลังนะ แล้วก็ตัว เบาะเย็นนะครับเบาะเย็นเบาะที่มันมีแอร์เป่าหลังนะครับเพิ่มมา 2 ฟังก์ชันราคาเพิ่ม 20,000นะแต่เป็นปี 19 นะใครอยากได้ตัวรองท็อปหรือตัวท็อปก็ทักมาได้นะ065-951-3374 Line ID PEK 152ครับแล้วก็คันนี้นะครับเป็นปี 18.19 นะครับคลิปนี้ขอไปไวหน่อยตั้งใจจะพาพี่ๆไปดูสัก50 คันนะครับขอไปไวหน่อยนะคันนี้นะครับ1089ครับปี 18.19 ราคาดีครับเพียงแค่ 679,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 ประมาณ 11,200 11,300 ประมาณนี้นะครับเผื่อใครสนใจนะ Camry แต่คันนี้จะเป็นปี 18.19 ครับไม่ประมาณ 140,000 สนใจก็ทักมาได้นะครับได้รถที่ราคาต่ำกว่าป้ายแดงประมาณสักเกือบ 60% นะ50 กว่าเปอร์เซ็นต์มีนะคันนี้ราคาแค่679นะป้ายแดงออกมา 1.4 ล้านกว่าๆนะครับสวยงามน่าใช้แบบนี้รถหน่วยงานครับมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะที่มาที่ไปชัดเจนสนใจ ทักมาได้เลยนะครับ SI PEK 152 ครับนี่หรือจะเป็น Civic นะตัวปี 22 อ่ะนะครับตัวปัจจุบันเลยนะครับแบบนี้ก็มีนะไมล์ประมาณ 40,000 กับ 50,000 นะครับ 710,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ 12,000 ประมาณนี้เนาะนะใครสนใจทักมาได้นะครับอ่ะมาเรื่องของเราดีกว่าเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะครับมารับชม Altis นะครับเน้นเป็นโฉม new เลยนะโฉมไม่ new ก็มีนะครับเดี๋ยวจะมาไล่เรียงราคากันนะมา Altis นะรีวิวมันแน่นอนนะครับ Altis เนี่ยโฉม new นะครับเรามีเยอะมากนะราคา rate อย่างนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับราคา rate เนี่ยจะมี rate ตั้งแต่ 459,000 โฉม new นะโฉมแบบนี้ 19 ปลายปีจนถึง 21 ราคาเริ่มต้น 459,000 ไมล์ 150,000 ครับ ถ้าอยากได้ไมล์ขยับลงมาไมล์ 130,000 นะก็จะราคาอยู่ที่ 469,000 เพิ่ม 10,000 ครับแล้วไมล์ลดไป 20,000 นะก็ แล้วก็มีไมล์ที่ 100,000 พอดี 101,000 อะไรแบบเนี้ยก็ 479 นะครับก็เพิ่มมาอีก 10,000 นะไมล์ลดมาอีก 30,000 โลนะแต่ถ้าคุณอยากได้ไมล์หลักหมื่นมีเดี๋ยวผมจะพาไล่เรียงไปดูราคาก็อยู่ 499 นะครับ4 489 499 แล้วก็ 510 นะครับเริ่มต้นที่คันนี้กันก่อนนี่คันนี้นะครับ1050 คันนี้ผมบอกเลยว่าน่าใช้นะหลุดจองไปด้วยนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับคันนี้1050 ครับ New Altis ครับ 1.6 รุ่น G คันนี้ 19 ปลายปีได้โฉม New แล้วนะครับ TNGA โฉมแรกนะครับเป็นแพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota เลยนะเขาเริ่มประมาณปี 18 ปลายปีอะโฉมแรกของ Toyota ที่เขาเริ่มอ่ะก็คือรุ่นแรกดีกว่านะครับ CHR นะครับแล้วก็รุ่นที่ 2 คือ Camry ตัว New อะครับที่พาไปดูช่วงต้นคลิป แล้วก็โฉมที่ 3 นะก็คืออันนี้แหละ New Altis นะครับได้ TNGA นะครับเรื่องของการยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นนะครับดิสเบรก4ล้อ Airbag 7 ใบนะครับแล้วเบาะภายในกระชับตัวนะครับแล้วก็ได้ผิวสัมผัส soft touch นะครับบุนุ่มหมดเลยนะครับทั้งคอนโซลหน้านะครับเราก็ข้างประตูแอร์หลังมีแล้วโฉมแรกโฉมนี้น่าใช้ครับขับนุ่มๆขับสบายๆนะครับแล้วก็ได้ความอึดถึกทนแบบ Altis อะนะครับคุณเลยต้องมาโฉมนี้แหละนะครับถ้าพอมีงบประมาณเนาะ 4 กลาง 4 ปลาย 5 ต้น คุณมาชมนี้ขับยาวๆนะ 10 ปี 15 ปีได้แน่นอนนะครับรถมือ 2 1 คันเราคงไม่ซื้อใช้งาน 2 เดือนหรือ 2 ปีเนาะเราใช้ 10 ปีครับ 15 ปีครับ ดังนั้นคุณซื้อดีซื้อต้นทนนะครับแล้วก็มาซื้อที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับคันรถมือ 2 คุณภาพเกรด A นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์ก็ไม่คันนี้ครับได้ไฟโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟ daylight เหมือนเดิมทะเบียน 1050 นะคันนี้ไมล์แค่ 46,000 นะคันนี้ไมล์46,000 ครับไมล์โคตรน้อยนะครับภายในนะครับได้เป็นสีครีมนะครับตัดกับสีดำนี่แอร์แบ็ก7ใบแล้วแล้วคุณดูเบาะเขาเบาะสำหรับโฉม new เนี่ยมันจะเป็นได้เป็นเบาะ bucket seat นะเหมือนพวกเก้าอี้นั่งเล่นเกมเลยอะนะครับผิวสัมผัส soft touch อบอุ้มสรีระไมล์แท้ไมล์เดิมครับไมล์46,000นะมีแอร์เป็นปรับดิจิตอลแบบ auto แล้วนะครับแอร์แบ็กก็7ใบ แล้วคุณมาดูข้างหลังข้างหลังมีแอร์หลังให้แล้วนะโฉมนี้มีแอร์หลังให้แล้วนะครับแล้วก็มีรองรับคาร์ซีทเด็กนะครับแอร์แบ็กก็ข้างหลังก็มีนะฝั่งนี้นะครับด้านท้ายครับประตูเปิดท้ายเนี่ยเป็นแบบตัวล็อกไฟฟ้านะครับใครอยากได้ไมล์น้อยๆนะไมล์46,000 กิโลคันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสนใจทักมาได้เลย 065-951-3374 ครับมาดูคันต่อไปตะกี้ 510 เนาะผ่อน 8,600 นะส่วนคันนี้ทะเบียน 4332 เนี่ยคันนี้ไมล์140,000แต่ถ้า rate นี้นะราคา 469,000 ครับฟรีดาวผ่อนอยู่ 7,900 อันนี้ผ่อนไม่ข้าม 8,000 แล้วนะ rate นี้เนี่ยผมมีไมล์130,000กับ140,000นะครับมีอยู่ 3 คัน นะครับใครสนใจนะไมล์ไม่เยอะนะครับไมล์กำลังดีใช้คำนี้ดีกว่าเฉลี่ยวิ่งปีละสัก 20,000 เนาะเดือนละสัก 2,000 โลนะครับก็ไม่เยอะไปไม่น้อยไปเหมือนเราขับไปทำงานนะครับวันละสัก 60 โลนะ60 กว่าๆเนี่ยคุณมา rate นี้ได้เลย 469,000 ครับฟรีดาวผ่อนอยู่ 7,900 เองอย่างคันนี้ไมล์140,000นะแต่ถ้าใครอยากได้ไมล์น้อยกว่านี้ผมมี 130,000 นะครับก็ผ่อนแค่ 7,900 เองนะครับผ่อนแค่ 7,900 เอง 469,000 ทะเบียน 4332 แบบนี้นะครับก็ถือว่าสวยนะครับแล้วก็ไมล์มันก็แสนต้นนะไมล์ประมาณแสนต้น130,000อะไรแบบนี้เนาะนี่ใบปลอดศูนย์ QC Part นะครับอีกหนึ่งข้อดีนะของรถเพชรยนต์นะครับเรา อัลติสเนี่ยรถบ้านมันน้อยนะครับรถบ้านต้องบอกเลยว่าเกินระยะประกัน 50,000 โลไม่ค่อยเอาไปเข้าศูนย์ใช่ไหมแต่รถหน่วยงานต้องเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลนะประวัติโชว์ชัดเจนนะครับโชว์ในระบบออนไลน์เลยนะครับเราสามารถเช็คระบบทางออนไลน์ได้นะใครสนใจทักมาได้ครับสำหรับคันนี้ผ่อน 7,900 เองปี 19 ปลายปีได้เป็นโฉม new แบบนี้ขับไปไหนโกโก้ไม่อายใครแล้วยังได้ความอึดถึกทนนะครับเอาเวลาคิดเรื่องซ่อมรถนะครับไปทำงานเนาะแล้วก็หาเงินนะครับส่วนอันนี้ก็คุณก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลอ่ะคุณสลับยางทุกหมื่นโลแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วอ่ะสำหรับอัลติสทนทนอึดๆแบบนี้อ่ะครับมาดูตะกี้เราดูปี 19 ไป 2 คันผมขอพาดูปี 20 บ้าง นี่คันนี้ปี 20 ครับเลขไมล์จะอยู่ที่ 118,000 นะคันนี้ราคา 499 นะครับใครอยากได้ปี 20 นะผมมีไมล์101,000 101,000 110,000 แล้วก็ 90,000นะครับทักมาได้นะปี 20 ภายในจะได้เป็นสีดำครับเบาะสีดำคอนโซลสีดำนะราคาจะอยู่ที่489 499 519ตามเลขไมล์นะครับใครอยากได้ New Altis ปี 20 สีบรอนซ์นะผมมี3คันทักมาได้เลย 065-951-3374 Line ครับ ID @pek152 ครับมาดูคันต่อไปนะครับอันนี้ปี 20 นะคันนี้499นะผ่อน 8,500 นะครับส่วนคันนี้ 6925 ไมล์ 70,000 ราคา 499 ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มนะครับเพราะว่ามันมีอีกคันหนึ่งไมล์ 62,000 นะครับราคา 499 เท่ากันนะครับคันนี้ก็ผ่อนอยู่ 8,500 นะได้ไมล์ 70,000 นะครับแต่ถ้าจะเอาไปเอาอีกคันหนึ่งดีกว่านะครับใครสนใจอัลติสนะครับอยากได้ความคุ้มค่านะครับดูช่องผมเนี่ยทักมาหาผมก่อนนะครับโทร 0659513374 ก่อนคุณจะมาสักวันหนึ่งก็ได้ก่อนคุณจะมาสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ก่อนคุณจะถึงร้านสัก15นาทีก็ได้โทรหาผมก่อนนะครับผมจะออกไปต้อนรับด้วยตัวเองนะครับก่อนมาถึงร้านโทรหาผมก่อนนะครับผมจะออกไปต้อนรับด้วยตัวเองดังนั้นนะครับผมจะคัดรถอัลติสเนี่ยให้พี่ๆคันที่คุ้มนะครับทุกคันเนี่ยผ่านสายตาผมมาหมดนะครับรีวิวมาน่าจะเป็นพันคันแล้วอัลติสนะครับแล้วก็ขายมาน่าจะ400คันได้นะดังนั้นดูแป๊บเดียวรู้นะครับใครอยากได้คันที่แบบเนี่ยถ้าคุณเดินมาดูอ่ะโอ้โหสีคล้ายๆกัน เดินงงนะครับคันไหนคุ้มไม่คุ้มคุณเดินไปนะครับปวดหัวนะครับเดี๋ยวผมเลือกให้คันที่มันคุ้มค่าคุ้มราคานะครับรวมถึงโฉมแบบนี้ก็มีนะครับราคาเริ่มต้น 300,000 กลางๆ 300,000 ต้นๆ 300,000 ปลายๆก็มีโฉม minor change ปี 18 19นะครับตอนนี้มีสีเทาดำมีสีขาวมีสีดำนะครับเทาดำขาวดำนะประมาณนี้มาดูคันต่อไปครับแนะนำเป็นคันนี้นี่คันนี้7041นะครับ7041รู้สึกว่าคันนี้ไมล์จะอยู่ประมาณ 101,000 นะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน เอาคันนี้ไมล์ 57,000 ขออภัยคันนี้ไมล์ 57,000 ราคา510นะครับถามว่าคุ้มไหมก็จะคุ้มน้อยกว่าคันนี้ นะผมแนะนำถ้าจะเอาก็เอาคันนี้1050นะจะคุ้มกว่านะครับ1050นี่ไมล์แค่ 46,000 นะครับแล้วก็คันนี้ไมล์ 100,000 กับอีก 1,000 นะครับไมล์ 100,000 กับอีก 1,000 ครับ1742นะน่าจะใช่นะคันนี้นะครับคันนี้ไมล์ 101,000 ราคา479ใช่ 101,000 นะครับคันนี้เคยถ่ายตั้งแต่แรกรับสภาพโคตรดีครับสวยกริปไมล์กำลังดีนะรถ5ปีวิ่งแสนโลก็ เดือนละพันกว่าโลอะนะครับวันละ50โลได้ประมาณนี้นะครับวันละ50กว่าโลนะเหมือนขับไปจ่ายตลาดนะครับไปกลับนะครับดังนั้นเครื่องไม่ช้ำนะครับแล้วได้เป็นรถประวัติศูนย์นะเช็คศูนย์ตอนแสนโลมาแล้วด้วยนะคันนี้คุ้มครับ 479,000 ฟรีดาวผ่อนแค่ประมาณ 8,100 นะ ฟรีดาวผ่อน 8,100 นะคุณได้ New Altis นะสภาพโคตรดีครับไมล์แค่ 101,000 นะครับบอกเลยช่วงนี้ไมล์มีทุก rate นะครับทักมาได้เลยอยากได้ผ่อนเท่าไหร่อยากได้ rate ซื้อสดเนี่ยอยากได้ rate ราคาเท่าไหร่นะมีนี่ไมล์ 101,000 นะภายในสะอาดมากนะครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้แล้วนะครับด้านหลังก็มีแอร์หลังอะไรต่างๆให้ครบเลยนะครับคลิปนี้นะใครกำลังรอตัดสินใจนะ New Altis นะโหดูแล้วจุใจนะฉ่ำใจแน่นอนนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสีขาวนะแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮบริดด้วยนะครับอ่ะมาดูคันนี้กันต่อคันนี้ rate ราคาถูกที่สุด 7330 นะครับ 7330 คันนี้ไมล์จะอยู่ที่ 154,000 ครับเป็นปี 19 ปลายปีกุญแจสำรองครบรถสวยครับคันนี้ราคา 459,000 459 ผ่อน 7,700 เองนะคันนี้ผ่อน 7,700 ภายในสะอาดสะอ้านนะครับโฉม new นะปี 19 ครับนี่แอร์หลังมีนะด้านหลังสะอาดสะอ้านนะครับรถพร้อมใช้นะครับคันนี้ 459,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,700 เองคุณนะครับ 7330 ทะเบียนนี้ผ่อน 7,700 ได้โฉม new นะครับราคาถือว่าโอเคนะมาดูคันต่อไปขอแนะนำเป็นคันนี้ดีกว่านี่1674นะครับเปลี่ยนแนวบ้างมาไฮบริดบ้างคันนี้นะครับเป็น New Altis นะครับ 1.8 Hybrid Entry Hybrid ตอนนี้มี 3 คันนะมี Entry 2 คันมี Mid 1 คันนะครับ Entry คันนี้สภาพแรกรับนะหมายถึงตอนเข้ามาใหม่อะ โคตรสวยนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นรถหน่วยงานบริษัทญี่ปุ่นนะพวกรถในญี่ปุ่นนะใช้มือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ไมล์แค่ 73,000 แล้วผมไปเช็คประวัติศูนย์มาเช็คศูนย์ไล่เรียงกันแบบเป๊ะๆเลยนะครับไมล์ที่ประมาณ 9,000 กว่าๆตีไป 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 ตอนนี้ไมล์ 73,000 เช็คศูนย์ล่าสุดตอน 70,000 นะครับประวัติเคลมเนี่ยมีเคลมกันชนหน้าเล็กๆน้อยๆนะครับแค่ครั้งเดียวที่เหลือไม่เคยทำอะไรเลยดังนั้นนะคุณได้รถที่โคตรกริบเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นรถบริษัทนะเวลาเขาเคลมประกันเขาเคลมประกันป.1 ซ่อมห้างนะครับดังนั้นประวัติจะโชว์หมดมันจะไม่เหมือนรถบ้านหรือรถที่เขาไม่ค่อยเอาเข้าศูนย์หรือประกันเขาไม่ได้ซื้อป.1 ซ่อมห้างดังนั้นคุณจะเช็คอะไรไม่ได้เลยแต่คุณมาซื้อที่เพชรยนต์นะครับที่มาที่ไปตรวจสอบได้ทุกอย่างเลยนะคันนี้คุ้มครับประหยัดน้ำมัน24 25 โลลิตรนะเป็น 1.8 ไฮบริดปี 2020 ไมล์แค่ 73,000 นะครับรถสวยกริบเลยอ่ะคุณนี่ภายในเป็นสีดำแล้วนะครับใครอยากได้ภายในสีดำนะปี 20 ลืมเปิดให้ดูเนาะปี 20 ภายในก็จะเป็นสีดำแบบเนี้ยสำหรับ 1.6G นะคันที่ราคา 489 499 อ่ะนะครับอ่ะคันนี้ครับเป็นปี 20 ไฮบริดภายในเป็นสีดำนะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับเบาะดำ bucket seat ดำเหมือนกันนะครับน่าสวยน่าใช้ครับด้านหลังก็มีแอร์หลังนะใครอยากได้รถที่ประหยัดน้ำมันนะครับประมาณ 24 25 โลลิตรเนี่ยนะครับแล้วก็คันนี้ราคาเพียงแค่ 559,000 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,300 นะฟรีดาวน์ผ่อน 9,300 นิดๆนะใครสนใจไฮบริดแบบนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับได้รถสวยรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ไม่อยากให้พลาดนะไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันนะครับอ่ะมาดูคันต่อไปนะผมมีเป็นสี เป็นสีขาวแบบเนี้ยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ 2 คันน่ะมีไมล์109,000 คันหนึ่งราคา 410,000 410,000 บาทผ่อนอยู่ 6,900นะครับแล้วก็มีไมล์82,000ไมล์82,000ผ่อน 7,300นะราคา 429,000 ถ้าคุณอยากได้โฉม minor change เป็นปี 19 นะครับมีนะครับช่วงนี้โฉม minor change แบบนี้มีแล้วก็มีโฉมแบบเนี้ยนะครับ เป็นปี 19 ไมล์75,000นะครับปี 19 ไมล์75,000จะอยู่ที่ 410,000ผ่อนอยู่ 6,900นะครับได้ไมล์75,000นะแล้วรถสวยด้วยนะกริปเลยกุญแจสำรองอะไรครบนะรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะครับใครอยากรู้นะครับทักมานะ0659513374 ครับเบอร์โทรนี้หรือ Line ครับ @PEK152 นะครับมาดูคันต่อไปคันนี้ราคา ก็ถือว่าโอเคนะ ราคาอยู่ที่ 389,000 389 ไมล์อยู่ 160,000นะครับเป็น โฉมปี 18 นะ minor change นะครับแต่ถ้าขยับนิดนึงก็ได้ปี 19 แล้วนะครับปี 19 โฉมเนี่ยหน้าตาแบบเนี้ยแต่เป็นปี 19 ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ 389 399อ่ะ399นะครับไมล์ประมาณแสนกลางนะครับแล้วก็ถ้าไมล์70,000 ก็ 410 นะแล้วก็มีสีเทาดำนะสีเทาดำคันนี้ไมล์มันเยอะไปหน่อยแต่มันมีเข้ามาใหม่2คัน เทาดำมีเข้ามาใหม่2คันนะ มีเป็นปี 19 ครับไมล์90,000 399 เองปี 19 นะสีนี้นะครับใครสนใจทักมาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับ399 ปี 19 ไมล์90,000 แล้วก็มีไมล์80,000 41 419 นะครับ419 ไมล์80,000นะผ่อนอยู่ประมาณ7,100นะครับผ่อนประมาณ 7,100 ประมาณนี้นะครับมีหลายคันนะครับสำหรับช่วงนี้นะมีสีดำด้วยใครอยากได้โฉมเนี่ยโฉม minor change นะครับที่เป็นสีดำทักมาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมครับมีถ่ายคลิปแล้วนะครับทักมาเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ดูนะครับ ID นะครับ @ ครับ @ คือตัว A หมุนๆนะครับแล้วก็ PEK 152 หรือ @ ที่เบอร์ add ไลน์นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ได้นะครับเบอร์โทร 065 951 3374 เดี๋ยวส่งคลิปนะครับสีดำไมล์80,000 ให้ดูนะครับรถสวยน่าใช้นะตอนที่ถ่ายเนี่ยเป็นสภาพแรกรับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับประมาณนี้เนาะเผื่อใครสนใจนะครับสำหรับ New Altis หรือ Camry หรือ Altis ที่เป็นโฉม Minor Change ก็ทักมาได้ไปครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ move นะไปดูที่ฝ่าย service นะครับมี New Altis สีขาวมี New Altis Hybrid นะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน มาครับ move มาฝ่าย service นะครับฝ่าย service ที่เพชรยนต์ก็มี Altis เนี่ยจอดอยู่หลายคันเลยนะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงพาพี่ๆดูเริ่มที่คันนี้ครับ 6011 ที่พูดไปช่วงกลางๆคลิปนะสำหรับ Altis โฉม Minor Change นะ19 ครับล็อตอันเนี้ยผลิตประมาณเดือน 6 นะผลิตเดือน June นะครับเดือน 6 ผลิตเดือน 6 นะครับเป็นปี 19 1.6 รุ่น G ได้สีขาวสภาพกริปครับคันนี้ไมล์น้อยไมล์แค่ 82,000 กิโลไมล์ 82,000 กิโลได้รถสวยน่าใช้แบบนี้นะครับไมล์ 82,000 นะราคา 29,000 ครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 7,200 7,300อ่ะผ่อน 7,300 นะฟรีดาวน์นะครับสำหรับเป็นปี 19 ครับโฉมไม่ได้ change โฉมก่อนปัจจุบันนะครับแต่มันเป็นล็อตกลางปีนะครับก็จะได้เป็นโฉมนี้ ถ้าล็อตปลายปีจะได้เป็นโฉมนี้นี่ปลายปีโฉมนี้นะครับกลางปีโฉมนี้ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันบล็อกเดียวกันยกมาใส่ต่างกันที่สิ่งอำนวยความสะดวกภายในรถ แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่าง ช่วงล่างอันเนี้ยยังได้เป็นคานอยู่นะคานตรงนะครับล้อหลังมันติดกันนะครับมันเป็นคานเชื่อมติดกัน แต่โฉมนี้จะได้เป็น ล้อหลังนะครับแบบช่วงล่างแบบปีกนกคู่ แยกอิสระซ้ายขวา ดังนั้นโฉมเนี่ยมันจะได้ความที่เขาเรียกได้ว่า มันนุ่มกว่า เซ็ตนุ่มตั้งแต่โรงงานคันนี้ครับพี่เขียว คันนี้ที่กด นะคันนี้ครับเดี๋ยวให้ดูคันนี้เลยคันนี้ไม่รู้สึกจะ80,000 90,000นะ คันนี้ราคา 499 หรือเปล่านะ489 499 ประมาณนี้นะไม่ประมาณ 80,000 ครับเพิ่งเข้าใหม่เลยนะทะเบียน 3 ตัวจำง่ายนะไม่ประมาณ 80,000 นะคันนี้ ข้างหลังก็สวยงามน่าใช้นะเบาะแน่นๆตึงๆนะทะเบียน 427 มันมีทะเบียนที่เป็นเลข 3 ตัวแบบนี้เข้ามา 3 คัน ไม่ 80,000 82,000 ประมาณนี้ ราคาอยู่ประมาณ 489 499 นะครับใครสนใจนะเลขทะเบียนเป็น 3 ตัวแบบนี้ก็ทักมาได้นะครับพี่เขียวกำลังเปิดรถอยู่นะคันนี้นี่472 นะรู้สึกว่าคันนี้ราคา 499 ไม่ 80,000 นะครับนะเดี๋ยวเข้าไปเช็คกันข้างหน้า เข้ามา 3 คันนะเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวประวัติศูนย์สภาพกริบมากเลยอันนี้คือแรกรับนะรถเพิ่งเข้าคันนี้ไม่ 83,000 ไม่ 83,000 นะใครสนใจนะครับไม่หลักหมื่นแบบนี้เพชรยนต์มีนะช่วงนี้ก็ทยอยเข้ามาเยอะเลยมาครับมาดู Camry แล้วก็มาดูอัลติสสีขาวที่บอกไว้นะครับสองคันนี้น่าใช้นะแล้วเดี๋ยวมี Accord ด้วยเดี๋ยวพาดู Accord ด้วยนะ Accord เป็นไฮบริดอะนะครับอ่ะคันนี้ก่อน 859,000 859 ทะเบียน 1403 Camry Hybrid ครับปี 19 นะคันนี้ไมล์ 101,000 113,000 ครับ สวยน่าใช้นะครับประหยัดน้ำมัน 20 กว่าโลลิตรอะนะครับแบตเตอรี่ยังรับประกันอีก 5 ปีเต็มนะครับป้ายแดงออกมาล้านหกกว่าๆเกือบล้านเจ็ดอะตอนนี้ 859,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 กว่าๆ ฟรีดาวน์ผ่อน 14,000 กว่าๆนะครับได้ Camry สีบรอนซ์แบบไฮบริดคันนี้บอกเลยว่าที่ดูมาข้างหน้านะไฮบริดนะผมว่าคันนี้น่าใช้สุดสีบลอนด์นะหลังคาซันรูฟมามีตัวเปิดไฟฟ้าแล้วกล้องถอยจอ touch screen navi ให้ครบครับม่านหลังนะครับมีให้นะมีม่านหลังมีแอร์หลังให้ครบเลยนะอยากได้รถหรูๆนะครับหรูหราระดับผู้บริหารนั่งสบายไปกันทั้งครอบครัวคุณมาใช้ Camry ก็ได้คันนี้รถสวยน่าใช้อ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้ครับแนะนำเลยนะ Accord ภายในโคตรสวยอะคันเนี้ยนะครับทะเบียน 3391 นะ Accord 2.0 Hybrid ครับปี 19 ไมล์แค่ 100,000 กับอีก 6,000 ประมาณนี้นะไมล์ 100,000 กับอีก 6,000 นะครับได้ 2.0 Hybrid ครับคุณดูล้อเขาล้ออย่างหล่อนะครับข้างหน้าก็หล่อนะครับไมล์ไม่เยอะคันนี้ราคาแค่ 839,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 14,200 ประมาณนี้ 839,000 ผ่อน 14,200 นี่คุณดูภายในนะครับภายในหล่อมากอะนะครับนี่ push start cruise control นะครับเบาะเขาโคตรเท่คุณดู เบาะไฟฟ้านะ แล้วเวลาเราเข้าไปนั่งใช่ไหม เราเข้าไปนั่งเราจะกดสตาร์ทอะนะครับ มันเลื่อนเข้ามา มันเบาะมันจะเลื่อนเข้ามาข้างหน้าแบบ auto นะ แล้วเวลาเราปิดรถอะนะครับ เรากดปุ่ม power เสร็จอะไอ้เบาะนี้มันถอยไปด้วยนะ มันให้เราออกรถง่ายๆ มี paddle shift มี cruise control ครับ กล้องถอยจอ touch screen มี navi นะ แล้วจอมันดูดีอะจอมันเหมือนเอาแท็บเล็ตมาวางนะครับไอเหมือนเอา iPad mini มาวางแบบนี้นะครับ คันนี้สวยครับ แล้วก็ราคาดีนะ ราคาดี ราคาแค่ 839,000นะครับ ได้ Accord 2.0 Hybrid นี่ข้างหลัง เบาะ เขาแบบมันดูใส่ใจเนาะการเย็บกันอะไรคุณดู นะเบาะเขาดูดี แอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมีให้ 2 จุด ใครสนใจทักมาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูเพิ่มเติมคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับ ไมล์แค่ 106,000 เองนะ839,000 Accord Hybrid ปี 19 นะครับอ่ะมาดูคันนี้คันสุดท้ายเลยนะครับ คันสุดท้ายเลย 1016 Altis 1.6 รุ่น G ครับ คันนี้ได้เป็นปี 2019 ปลายปีนะครับ ไมล์น้อย ไมล์แค่ 49,000ตะกี้เราดูคันข้างหน้ามีไมล์46,000 ใช่ไหมสีบรอนซ์ราคา 510 คันนี้ 49,000 ไมล์เยอะกว่าแค่3,000 โล แต่คุณได้สีขาวนะ สีขาวไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ ผมบอกเลยนะล็อตนี้มันเข้ามาประมาณ 20 คันอะสีขาวมา 2 คันนะสำหรับสีขาวโฉม new นะ สีขาวโฉม new แบบนี้มา 2 คันครับ ติดจองไปแล้ว 1 คัน คันนั้นไมล์50,000พอดี 50,000กับอีก500 โลนะครับ ลูกค้าเลือกทั้ง 2 คันนี่แหละ มันสภาพดีทั้งคู่ แต่เขาไม่ชอบ มีเลข1 2 ตัวแค่นั้นเลย ใครไม่ซีเรียสเรื่องป้ายทะเบียนคุณมาเอาคันนี้นะครับเขาเลือกป้ายทะเบียนไงเขาชอบอีกเลขหนึ่งมากกว่านะครับ แต่คันนี้ก็สภาพดีครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้แล้ว 4 จุดเลย ข้างหน้า 2 ข้างหลัง 2 สภาพดีครับ ไมล์แค่49,000หายากนะโฉม new สีขาวไมล์49,000แบบนี้ ภายในสะอาดสะอ้านครับ สวยงามน่าใช้นะ ช่วงล่างแยกอิสระแล้วขับนุ่มๆครับ แอร์แบ็ก7ใบครับ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้ครับ แอร์หลังมีครับ สภาพกริบเหมือนใหม่แบบเนี้ย ไม่อยากให้พลาดกัน สนใจครับ คันนี้ 510,000 บาท ไมล์49,000ฟรีดาวน์ผ่อน8,600ตลอดสัญญา ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เองนะ สนใจทักมาหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 ครับไลน์ครับ @PEK152 ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะ การอัปเดตรถสวยแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ